านยานตรงเตงละสิไม่เห็นจะเป็นญาณทิพย์ตรงไหนเลย มันมโนเพ้อพบมันมีจริงที่ไหน
เอา
มันเพ้อเจ้อกันไปแต่ละอย่างแต่ละอย่าง
ก็ก็ชื่อ เขา เขาชื่อของเขาไงเขาบอกอย่างนั้นไง
แล้วเราเชื่อเขาได้ยังไงมันไม่ถูกต้องเนี่ยเนี่ยพอกับไอ้ไอ้ฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยไอ้หกสิบล้านเนี่ย เรื่องเดียวกันพอกันเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เชื่อ
ไม่ได้เชื่อแล้วทำไมบอกว่าพยักเป็นประจักษ์พยานอะไรมีผลงานประจักษ์ชัดเจนไหนประจักษ์ชัดเจนไหนไหนขอดูหน่อย
ก็เขา
เตือนคนตื่นธรรมอย่ากล่าวมั่ว โดยแค่เรียนแค่ ปริยัติอ่านหนังสือสายสมถะ วิปัสสนา ท่าน อาจารย์เจนอาจารย์ลิวหมอปลาเนี่ยเขาระดับสติปัฏฐานหรือกรรมฐาน พระเกจิหลายท่านที่ท่านที่คุณกล่าวหาท่านเนี่ย นี่คือไสยศาสตร์สายขาวที่ช่วยเหลือประเทศไทยช่วยเหลือประชาชน อย่างเช่นหมอปลาเนี่ยคือเป็นพวกปราบ พวกไล่วิญญาณโอปปาติกะ คุณไม่ถึงคุณก็ปฏิเสธ พวกนี้เขาทำมาช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผีช่วยเหลือโอปปาติกะ ส่วนหมอลิวกับหมอเจนเนี่ยหมอลิวหมอเจนเนี่ยเป็นพวกสื่อกับวิญญาณ ประเทศไทยมีแค่สองเป็นอริยบุคคลอยู่สองกลุ่มสามกลุ่มอย่างเช่นหมอบีหมอ โอเล่หรือหลายๆท่านที่กล่าวไม่กล่าวถึงเนี่ย สายพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นสายกรรมฐานสุดๆของประเทศไทย เกจิบางท่านอย่างเช่นฤาษีลิงดำหรือหลวงปู่ศิลาพวกเนี้ย ท่านแค่อ่านพระไตรปิฎก เอาธรรมะ กดทับกิเลสมาสอนชาวบ้านเนี่ยอันตราย ไปสอนนิวรณ์สอนตัณหาอะไรต่างบ้าบอนี่เป็นของพระพระเป็นคนที่นอกเหนือนี่ชาวบ้านเดี๋ยวคุณจะเป็นโรคจิตโรคประสาทโรคไบโพล่าประเทศนี้จะเต็มไปด้วยไบโพล่าซึมเศร้านะก็เพราะธรรมะของท่านน่ะแบบรู้แค่ นักธรรมตรีนี่คือประเด็น คุณอย่าอย่ากล่าวหา พวกอาจารย์เจนอาจารย์ลิวหมอปลาหรือพระ ทางไสยศาสตร์สายขาวเนี่ยเขาถือว่าเขาอย่างเช่นพวกฮงจุ้ยฮงจุ้ยจะปรับชัยภูมิของประเทศเนี่ยพวกนี้ช่วยเหลือประเทศมหาศาลนะ คุณต้องจำไว้ว่าองค์การพระร่วงเขาพูดถึงอะไร หนึ่งเอามาก่อนหรือปัดเป่ารังควานพวกนี้ปัดเป่ารังควานอย่างเช่นหมอปลาหมอลิวหมอเจนเนี่ย นี่คือปัดเป่ารังควานนี่คืออริยบุคคล สองก็คือหีบยานแบบท่านน่ะมาสอน สอนเพื่อเอานรกเอาเราสวรรค์เพื่อนิพพานมาหลอกชาวบ้านให้ชาวบ้านกลัวนี่คือประเด็นในวันนี้ถ้าพูดในประเด็นนี้อันที่สามก็คือมหายานมหายานก็คือสายคริสต์อิสลามหรือสายพวกที่มีคนนับถือมากเอาความเจริญมาสู่คุณอย่าเอาวิทยาศาสตร์ศาสนามาตัดสินเรื่องไสยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ไม่พิสูจน์ไม่ได้ นี่คือปัญหาในวันนี้อย่าให้ประเทศไทยเนี่ย สับสนนะครับเขาถือกันมาโดยมาเป็นระยะเวลาการสร้างเมืองสร้างประเทศมาถึงปัจจุบันเนี่ยคุณเป็นใครอ่านหนังสือแบบเรียนธรรมะแบบคนไบโพล่าศึกษาใช้วาทศิลป์อ้างตู่พระพุทธเจ้านี่คือปัญหานะครับประเทศสับสนมากๆสวัสดีครับ